เรียนถามท่านปลัดเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ท่านวิทยาภูโยสาร ถึงการจัดงานสงกรานต์ประจำปี 2564 ของเรา ในส่วนของเทศบาลนครขอนแก่นได้มีการเตรียมงานยังไงบ้างครับผม
ครับการจัดประเพณีสงกรานต์เทศบาลนครขอนแก่นในปีนี้นะครับเทศบาลนครขอนแก่นได้ประชุมร่วมกับพี่น้องประชาชน ผู้นำชุมชนแล้วก็ภาคภาคีเครือข่ายนะครับเนื่องจากยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นในการจัดงานประเพณีสงกรานต์สุดยอด อีสานวันนี้นะในปีนี้นะครับก็จะได้จัดแบบ เน้นไปที่ศิลปะวัฒนธรรมนะครับโดย เราคงต้องงดเว้นกิจกรรมอีเวนท์ที่เป็นการรวมพลของคนขนาดใหญ่จำนวนมากนะครับโดยเทศบาลได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายที่จะจัดไว้ที่ สวนสาธารณะ200 ปีริมบึงแก่นนครนะครับโดยเน้นไปที่สงกรานต์วิถีไทย กิจกรรมที่มีก็กิจกรรมที่จะทำขึ้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนนะครับไปจนถึงวันที่ 13 เมษายนนะครับโดยกิจกรรม ในวันที่ 8 นี้ก็จะมีพิธีรดน้ำ สรงน้ำพระนะครับสรงน้ำพระพิธีรดน้ำพระสรงน้ำพระพระพุทธรูปประจำเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพลับ พระ พุทธอภัยมงคลสมังคีนะครับแล้วก็พระพุทธรูปอีก 20 คุ้มวัดนะครับก็จะอัญเชิญมาให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำพระที่บริเวณ ริมบึงแก่นนครนะครับในสวนสาธารณะ200 ปีนอกจากนั้นก็จะมีการละเล่นวิถีไทยนะครับแบบเรียบง่ายแล้วก็ไม่เน้นคนจำนวนมากโดยเฉพาะวันที่ 13 เมษายนซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็จะได้มีจัดพิธีทำบุญตักบาตรนอกจากนั้นก็มีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีการกิจกรรมจัดกิจกรรมเล็กๆสำหรับคนอีสานนะครับก็คือกิจกรรมวันข้าวเหนียวครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็มีการก่อพระเจดีย์ทรายประกวดตบประทายนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกอย่างไรก็ตามนะครับจะเน้นที่การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของไทยโดยไม่เน้นกิจกรรมที่เป็นอีเวนต์แล้วก็รวมคนจำนวนมากเนื่องจากอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ